สวัสดีค่ะ
เป็นเพียงแนวทางครับทางช่อง
ทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เจ้ลำไยกับผ้าเขามาตามต่อแนวทางของ อาวทิดหลอดล่ะค่ะอาวทิดหลอดเพิ่นกำลังคำนวณเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้เบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันล่ะค่ะ
มึงเกิน
ค่ะ
คือบ่แล่นวะ บ่แล่นก็บ่แล่นแหล้วเนาะ
อ๋อเลขมันอยู่หม่องเก่าบ่ค่ะเลขมันมาตกตัวเก่าเตียนพ่อเอา
เลขหกกันบ่ โอ้เลข
มันบ่ไปแหม
ตัวเก่าก็สิมาคือเก่าล่ะว่างหันมันยังมาอยู่ ซ้ำตัวเก่าตัวพอเอาได้27มันออก26เนาะว่างหันแม่ได้27 แขนๆออก
โอ้ยคนล้น
อืม
26แม่ มันเพี้ยนนิดเดียวเด้
ได้ ได้27เนาะงวดเมื่อกี้นี่
แม่นหมอดว่าหันแล้วเดะเน้น
ก็ซ้ำถูกแล้วไป
ถึกเทื่อละแต้มเนาะ
เนาะก็ซ้ำ
แล้วเน้น
ของผมมันที่เป็นจังซี่ล่ะลางเทื่อก็ขึ้นแต้มเดียวหั่นล่ะอยู่ใกล้ๆหากบ่หนีไกลจักเทื่อแล้วลางเทื่อก็ปวดใจแล้วโอ้
ถูกเลย อืม 72
แล้วเน้นฟันธงมา 27 มันออก26แหมว่าหันแหม
ยซื้อเดียว ลางเทื่อก็กลับเนี่ยซั่น
อืม
แต้มเดียวน้อยเดียว ซ้ำถือกนั่นน่ะ
คนนั่นซื้อมา
ผู้ซื้อก็ซื้อขึ้นซื้อลงเขาเจ้าก็ถือก
ก็ซื้อซ้ำนี่ล่ะซื้อขึ้นซื้อลงใครเจ้าก็ยังว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
แม่น ค่ะ
นี่แม่นอยู่
บอกไปบอกมาก็บอกกันเอาเนาะเสี่ยงเอาตัวเนาะ
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงอยู่นี่ล่ะค่ะมื้อนี้เฮามาตามต่อแนวทางของพ่ออาวทิดหลอดล่ะค่ะเพิ่นก็กำลังตั้งคำนวณเนาะค่ะเนาะคำนวณให้แบบสดๆเลยค่ะ คำนวณบวกลบคูณหารให้แบบสดๆตัวใดเพิ่นสิเน้นเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาบ้านล่ะค่ะเข้ามาบ้านพอดีค่ะได้แนวทางตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งนำกันอีกค่ะ ได้เบิ่งได้ลุ้นเนาะ
โอ้มาหลายสำนักตัวมื้อนี้
งวดที่แล้วก็
หลายเจ้าบ่
ให้มา
อืม
เด็ดๆงวดก่อนนี่ก็เข้า3ตัวท้ายล่ะค่ะ งวดเมื่อกี้ก็ซ้ำเข้าล่ะ26 27ซื้อขึ้นซื้อลงเอา งวดนี้ก็มาตามต่อแนวทางอีกละบาดนี้ ตำรับตำราสูตรโบราณเพิ่นหากินตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นบ่าวเพิ่นค่ะ
ตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นแล้วสุดนี่
สูตรนี้บ่ถิ่มค่ะเพราะว่าเราก็พอได้จับเงินย้อนอยู่ จับได้ไป
มันเลขตัวเดียวกันแม่เลขผมมัน เลขตัวเดียวกัน มันจักจะว่าจังไดมันบ่ไปบ่มาแหม
บ่ไปบ่มา
จ้าจ้าเอานี่ละเฮาก็ซื้อเอาอยู่ใกล้ๆนี่ละ
โอ้เอาเลยนี่ล่ะมันบ่ไปบ่มา อืม
จับลอตเตอรี่ไว้โลด
มันก็ได้ส่ำนี้
เลขมันก็บ่หนีไปไสดอกมันก็อยู่รอนี่ล่ะ
ค่ะมันสิมาตัวใดจังใดก็สิมาเข้าฝันอยู่ดอกติภูมิเจ้าที่เพิ่นดีอยู่นี่ มาเข้าฝันอีกก็จังฟันธงอีก
ผมมัน พี่จะส่ำนี้หาบ่เฮ็ดไปอีกจักเทื่อเดะ
อืม
มันได้ส่ำนี้ก็จักสิเอาจั่งใดมันก็ ไปนำบ่เป็นน่ะนะ
เอาอันนี้ลอตเตอรี่คือเก่าบ่ที่เจ้าเฮ็ดอยู่นี่
เออ
แม่น
โอ้ลอตเตอรี่ที่สามตัวนี่เนาะ
เฮา จ้า3ตัวท้าย3 ตัวหน้าก็พิจารณาไว้รางวัลใหญ่ก็สิอยู่นี่ละ
เอาลอตเตอรี่ไปเลย เพื่อจะถือสามตัวเหลืออีกสามตัวข้างหน้าก็สิบ่ถืออยู่บ่
ถูก มีโอกาสได้หลาย2ตัว3ตัวท้าย
บ่หลายจักเม็ดเลข
มีโอกาสถูกได้หลายตัว2ตัวท้าย3ตัวหน้า3ตัวหลัง มักคู่ใดจัดเอาเลยบาดนี้ พอเอาเฮ็ดหกประตูไว้พร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่นนี่ดิ
จัดไว้ให้พร้อมเรียบร้อยเลยมักคู่ใดเอาเลยบาดนี้เลขเราบ่หลายโต
มี
ค่ะ เลขสองตัวสามตัวเน้นคู่ใดกะ วงให้นำแน่เด้อค่ะเด้อตัวที่มักละไปพอเอามักตัวใดที่ตัดออกมาแล้วสามประตูหกประตู
มักหามักเบิ่นนี่แหละ มักหามักจะเกิดไป
<laughs> หกประ หกประตูที่เฮามักสุดสุดที่เฮาจับใส่กันละไป
พุ่นตำราเราเต็มกับตาเราอยู่พุ่น
พูนพูนก็แม่น
เอออันนี้ส่วนหนึ่งบ่นี่
อันนี้บางส่วน
อันนี้บางส่วนติโอ้นายแล้วเออ
อ่าอยู่ กับตะกร้านี่ก็
อันนั้นว่ามัน
สุดหนึ่งกันวะเนี่ย
ถ้าเขาเปิดใหม่ๆพุ่นบ่คือกองสลากเปิดใหม่ๆพุ่นล่ะซ่อมเบิ่งพุ่น
ค่ะ โอ้ย
ก็เบิ่งแต่สมุดเราจนเก่าพุ่น
เด้อ
หาอยู่
โอ
เฮ็ดตั้งแต่เป็นหนุ่มบ่ทันได้เอาเมียเดี๋ยวนี้ได้เมียเมียบ่เล่นเดี๋ยวนี้เมียเล่นเลขอยู่
หากินน้ำมัน้อ่ะ เออ
อ๋อ
หมดล่ะ
ก็แนวหาอยู่เออแนวหา
หมดแล้วติ
แต่ทำนั่นน่ะ
แนว
ก็สิบ่แม่นสมัยแต่สามรอบประทุนพุ่นบ่เฮ้อ
แล้วหาอยู่หาเราก็ได้
แล้ว
เนาะ
อยู่ได้กินน้ำมันนี่เนาะ
เออได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
เนาะ เนาะ
แล้ว
อันหาแยกนาฬิกานี่ก็สิเป็นผู้เดียวนี่หวะคำนวณอยู่หั่นก็ได้
พ่อได้จับได้บายอยู่นี่แหล้วผลสูตรตำราเรา
ป๊าดสูตรเรา เบิ่งสูตรตำราเราเด้อครับเด้อพุ่น
ก็มีที่ไปที่มาอยู่เนาะตัวเลขว่ามันว่าเฮาสิคิด
เบิ่งเอา เนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งว่าซั่นครับอันนี้ส่วนหนึ่งครับ
ซาว
แต่บ่ถืองวดนี้จักสิว่าจังไดล่ะเพิ่นก็สิไปหาตำรามาอีกล่ะครับ
บ่ล่ะมีตำราเดียวนี่
ตำราเดียวนี่ล่ะ
เออสูตรเดียว
บ่
เอา
ตายก็ย้อนตำรานี่ล่ะเราได้อยู่ได้กินอยู่นี่
สูตรเดียว เออ
มันก็อยู่กับเฮาซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ
เด่นหกเอ้าเด่นหกงามคักบัดนี้
มีเด่นพร้อมเด้อจ้ะเด้อบาดนี้
เออซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ครับ
มีเด่น
เอา
ตัวเลขเราให้มาแล้วคือวางหัน
เห็นหก
มาทางพุ่นก่อนครับ
แล้วเรา ฮอดเมื่อกี้ก็ พอเอาเพิ่นก็ให้27นั่นเด้
27เต็มๆเนาะเมื่อ
เด้อ
72
กี้เนาะ
จ้าเด้
72เข้า
อ
ผมเลย
62 ไหมเน้นให้ไหม
เออ
เพิ่นให้เด่นหกพร้อมแล้วนี่
เอ้ย
อืม
คันให้ซ้ำนี่เราบ่ถือแก่กี่วางได้แล้วเนาะพอเอาเนาะ
ก็มันมาจังซี่ผมก็ไป
เออ
มันมาจัง
เป็น
บ่ได้
จังว่า
ซี่เนาะ
แนวทางเด้อจ้า
เจ้าก็สั่น
ว่าผมไปบ่เป็นน่ะนะ
เด้อเป็นแนวทาง
แม่นอยู่ดอก
เออ
ส่งไว้
ผมสิให้ไปเล่นหน้า
เฮ็ดทุกงวดนั่นล่ะจ้า
ขึ้นเทิง
แม่น
แม่
ลงล่างผมก็ไปบ่ได้มัน
ครับ เออ
จังไดมัน
เออ
ว่า
มันออกมาเนาะครับเนาะ
มันไปจังซี่
คือพักก่อน
ว้าว
เอาก็ผมเอาตามจังซี่
คน เออตรงนี้พักเจ้าได้จักนาทีแล้วเจ้าเบิ่ง
ครับสำหรับตำรามันก็มาจังซี่เนาะ
แม่นมันบ่
อยู่นี่
มันสิหนี
ฝืนนะ
ถ้าเจ้าสิไปต่อเจ้าก็
ไปไสครับ
ผมบ่ฝืนนะมัน
จิ้มนี่ พัก
แม่นอยู่ดอก
จักเขาสิไปกล้วยหยังกล้วยไปกล้วยมา
เอา
เอาไปทางคุณ
ก็ยังคือเก่าอยู่
ครับ
ตัวเลขเราบ่หลายดอกเราก็เขียน
อืม
เป็น
เบิ่งเด้อครับ
แบ่งให้เป็นหกประตูให้
นี่ครับเป็น
มันบ่ไปบ่มาบ่มาบ่ไปห้วย มันก็สิคือตัวเก่าข่อยหั่นตัว
เพิ่นให้มาเด่นหกเด้อครับเด้อ
แม่นมันจอดแล้วพอเอาจอดแล้วตัวเลขตัวนี้ล่ะ
เด่นหก 5 6 6 5ครับ
มาแล้วมาแล้วเลขงามอยู่หกกับเก้าตัวเดียวกันจับเหรียญก็แค่6898เนาะ
คือว่า
สำหรับตำรามันมาจัง
ถ้ามันจะจับ
เด้งวดบางนึงที่เจ้าซื้อ
ซี่เนาะ
จ้ะ66
66เนาะ
เดี๋ยวมันสิมาออกงวดนี้ล่ะเจ้า
มันมาอีกกันบ่
มันไปออกหยังไปออกบ่ออก066บ่หรือหยัง
บ่งวดบางนึงเราซื้อ
ซื้อหกแม่นว่ามันซื้อ66
แม่นบ่ นั่นเด้มันสิมาออกงวดนี้บ่
มันก็มาคือกันมัน
โอ้งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้ว
โอ้ งวดที่แล้วซื้อ 66
เราซื้อเด้ เราว่าเราซื้อนั่น
เออ
ซื้อ
เด้
ซื้อ
66นั่นเด้
เด้ผมมาแล้ว
นี่เด้งวดนี้มันมาแล้วนี่
066 62แม่มันออกเนาะ62ตัว
บัดนี้แล้วสิมา 66 ก็หันหลังว่ามันซื้อ66มันออก 62บัดนี้มันสิมาเนี่ย 66
มันมาแล้วเด้ ผมว่ามันไปบ่เป็นหั่นนะก็เลยว่า
เอา อืม
มันจังไดคือบ่ไปบ่มาซั่นเดะนี่
ขอปากกาจากอันนะ ขอปากกาจากอันนะ
อืม นั่นสูตรตำราเรา
บัดที่นี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลข
โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ฉัน
ของไผ
นี่หมอมันมานำตารางจังซี่ติ
แม่นครับ
ตัวเลขเด่นของ
โอ้มันมานำตาราง
ผมที่ว่าผมสิเอานี่ถ้าว่าผม
พ่ออาวทิดหลอด ค่ะ
ล็อกลงมาที่คือผมนี่ที่ต้องมาหาเบิ่งว่าเลขสามตัวเนี่ยที่ มันสิมีตัวใดหั้นนะมันสิบ่พลาดหน่อยนะที่มันสิกันมาก็มาตรงแล่นใส่เฮาโลดตั้ม้โลดเลขสามตัว
โอ มันมีตำรามาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ
เอาฟันธงเลยค่ะพ่ออาวเอาแบบเน้นๆเลยสามตัวโลด
อืม ไม่หยัง เอามันมีหมู
มันจังค่อยบ่ต้องลงทุนหลายเนาะเฮาก็
มันมีหมูอยู่ซื้อกะเพรามา
แม่น
เออ
ถ้าผัดกะเพรา
เลขสามตัวนี่แหล้วเพราะว่าเพิ่นเคยได้สามตัวค่ะพ่ออาวเพิ่นเลยเน้นเลขสามตัวให้หลายค่ะ คู่ใดเพิ่นสิฟันธงกำลังคำนวณอยู่ค่ะ ฟันธง สิแปดอยู่กลางหรือแปดอยู่หลักร้อยหรือแปดอยู่หลักท้ายเดี๋ยวพ่ออาวเพิ่นกำลังฟันธงอยู่
คือกันคือกัน ไปบ่เปลี่ยน
มา มาตัวเดียว
เออ
มาตัวเดียวหกอย่างเดียว
ค่ะสีแดงพอเอา
หกกับเก้า เอา
สีแดงใส่เลย
แม่น
ผมให้เลย
ติ๊กติ๊กใส่เลย
แม่นน่ะตัวเดียวกันนั่นล่ะ
จ้ะ
เห็นบ่ มันได้ผลเด้มัน
มา
แล่นสอดมาหาเฮาก็แม่นของเฮาหั่นตั่ว
แม่นเอาโลด
เออสิไปฮอดไสติ
เพราะว่ามันต้อง ไปจั่งซี้เดะ
ค่ะ สุด พ่อได้จับได้บายหาอยู่หากินอยู่นี่เนาะบ่ต้องลงทุนหลายเอาแบบฟันธง
แม่นพอได้จวดบ่ พออันนี้คือพอเป็นกระแสเส้น
บ่หลายอยู่นี่ เพราะว่าเราบ่ได้ไปซื้อซาซื้อทรายเนาะเลขอยู่ในนี่หนึ่ง
มันตัวเดียวกันแหมมันก็ไปบ่เป็นแหม
แม่น มันเป็นตัวเดียวกัน
อืม เลขก็มีตัวเดียวเนาะ
แม่น
596ค่ะ
ก็คือเก่ามันก็แล่นมาหา96ผม
จ้ามันก็ 96
ที่แล่นไปหกนี่ก็ยังหกอยู่หั่น
6ก็ยังติดคือเก่าบ่ไปไส
ครับ
แม่น
เอาน้องไปใส่
คันทางหน้าบ่ถูก56เฮาก็แล่นมา
แล้วเด้อ
เออแม่น
65 เฮาก็แล่นมาหั่นเด้
ครับ
คือ
มันอยู่ในปล่องมันแล้วนะ
หกนี่เด่นเลยเนาะพอเอาเนาะ
แม่นเด่นหกครับผม
เด่นหกเด่นหก
แดงใจวายที่ใจบ่หัวร้อนรวด
เออเอาเน้นเน้นให้เลยนี่เด่นหกเลยนี่หกจังไดก็มาแท้
หกมันคอรวเสือกเป็นหกเก้าก็สวัสดีครับพี่น้องชัยโย
<laughs> โอเคเลยติ
สิเป็นหกเก้าเฮาสิอวยหัวลงนำกันเป็นหกห่กสอง
เออได้ชัยโยเนี่ย แม น
เออแม่น
รองก็ได้
เออเป็นสองร่องก็ได้จังซั่น
เออ
มาแล้ว
ตาม
ตัวหนึ่งอวยขึ้นตัวหนึ่งอวยลง
แล้วแล้วแล้วบัดที่นี่ฉันสิเว้าเด้อ
เนี่ย
จ้า
อันฉันไปเฮ็ดงาน อันใยแมงมุมจ้าจ้า จ้าเอาร้านก็ได้อะไร เออเก่งเก่ง
เอา
แล้วบัดที่นี่เลขแม่ใยแมงมุมมันชักใยมาเป็นเลขหกตัวเดียวอะแม่ฉันเลยมาบอกให้พ่อใหญ่นี่ฟัง
อืม
งวดนี้บ่
เอาแล้วออกเลขหุ้น
อ๋อมันเลยบอกเลขหุ้น
เออออกเลขหุ้นมึงดูซื้อ1บวก2มื้อนั้นฉันโดดฟ้าวฉันบ่ได้ไป
คือว่าหกเก้าเข่งเล็งอยู่หั่น
ตัวพระเอกนี่คือหกเก้า
เออแม่น9669หั่นแหล้ว
มันชนหลายสูตรหลายที่เฮ็ดมาเนาะ
หลายอาจารย์แล้ว
เพิ่น
บ่แม่นอาจารย์เดียวนะแต่ว่ามัน
อะ
อืม
หลายสูตรที่เราเฮ็ดมา
หลายสูตรเออ
ป่วยใส่กันแล้วมันตัวอื่นก็คือบ่ได้มันก็คือบ่เป็นมันบ่เป็นมันก็คือบ่เป็นน่ะนะมันบ่ไปหั่นนะ
เออ แม่นแม่นแม่น มันบ่ไปก็คือมันอยู่แล้วล่ะนี่
อยู่แม่นครับผม
อืม
69 68เนี่ยถ้ามันลงมาจักหน่อยนึงก็สิเป็น 68 69 68
แม่นเฮาก็ ก็อย่าไปว่านั่นเด้อ จักสิปาก เปลี่ยนบ่บุนี่อย่าสิว่าไปออกบ้องขาดอัน67ข่อยก็เน่าขี้บ่ได้ <laughs> อ้อ
บ่ไปฮอดบ่ไปฮอดพุ่นดอกบ่ไปฮอด7 คิดว่า
นี่เด้มัน 68 69อยู่
มันสิมี68กับ 69
พวก
อย่าไปวางตากูเด้อซั่นดอกขึ้นในใจดอกว่า
อืม
บ่ไปฮอด67ดอก
เนาะ
งวดนี้คิดว่าสิบ่มี7
ผมได้จังซั่นดิ
เอองวดนี้มัน
มันก็บ่เห็นแม่7 7
เออ
เออ
มันสิเป็นหลักร้อยไปจังซั่น
มันบ่มี 7แหม7
786ไปซั่น
อืม
หรือ 765ไปซั่นคันออก 56ก็ได้
78 อ๋อ ถ้ามันมี7อาจจะไปเป็นหลัก
สเตปน่ะ
อาจจะมาหลักร้อยบ่คัน
เออ
แม่นครับเป็นหลักร้อย
มัน7
แม่นอีหลี
หลัก7นี่อาจจะมาหลักร้อยเนาะ
แม่นครับ
ถ้ามันสิมา 7
เพราะว่าอัน7น่ะ มันจะเป็นหลักร้อยมากกว่านะ
จ้าแม่นคือหลัก7จะมากกว่า
มันเลขถอยหลังบ่เลขเรียกอิหยังเนี่ยประมาณนี่แหละเลขก็อยู่นำกันหั่นแหละคือเก่าก็ยังเรียนไปใส่มาบ่เป็น
อืม 756 คือเก่า
เพียงแต่ว่าเจ็ดมาซับดีเป็นหลักร้อย
จ้า
อืม
แต่ซุมนี่มันมาแห้งกว่ากันหกนี่มันมาแห้งโพด
ค่ะ จ้าจ้า
มาน้ำเขาหั่นน่ะ
จ้า
แต่มันสิมาแซงซุมนี่ว่าหกมาสองตัว
แต่ว่าหนูมักเลขนี้แฮงเด้อหนูบอกเลย
มัก
หนูมักคักแม่น
69
69
69ก็มาแฮงอยู่ 69 จักว่าสิซื้อได้บ่ซื้อได้ดอก
อันละซื้อง่าย
เลขตัวเดียวเนาะ
เลขซุมนี้
จักแล้วผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดเฮ็ดจังไดผมก็บ่เข้าใจคือกัน
อืม เออแต่ว่า
ไปซื้อจับลอตเตอรี่ไว้โลดนี่
จัก เอาไว้ก่อนเลยมื้อนี้วันที่
ไปจับลอตเตอรี่แม่น
จับลอตเตอรี่ไว้จับลอตเตอรี่ไว้เลยนี่69
23 แล้ว
66ก็จับไปแล้วจับไปอีกตามอีก
สามตัวสองตัวด้วยกันมาประกอบกันอย่างงามคักเลย
โอ้
ทั้งล่างทั้งบนได้
ตัวใดล่ะ
เลขไว้หั่นในที่ข่อยเขียนให้ซุมเจ้า
อืม
คันมานี่คือเขาสามตัวเล่นบ่อยู่ในนี่
แม่นบ่
แม่นมันสิมีสามตัวสองตัวก็แล่นใส่กันเลยจวดใส่รถ
อ๋อสามตัวนี่เขาแท้ๆเลยเนี่ยบ่รู้ว่าสิคู่ใดเท่านั้นล่ะนี่
แม่น แม่นจักสิคู่ใดอยู่ใน
อันงวด
โอ
หั่นแหละ
เบิ่งนึงนี่ฉันให้ลูก
้ เป็นตาจับลอตเตอรี่อยู่เด้นี่มันสิได้อยู่เด้นี่ บ่รู้ว่าสิคู่ใดเลขสามตัวนี่มานำกัน
สั่งเอา สั่งเอาแต่ว่าเราต้องหาสามตัวหน้าใส่แล้วค่อยสิได้ตัวหลังเด้ เราต้องหาสามตัวหน้าใส่มึงนึงก็ให้ลูกซื้อจังซี่ล่ะ
อันนี้บ่
ผมว่าหน้าฝนนี่ล่ะผมถือเรียกตัว
แม่น เราหาเลขตัวหน้าใส่แล้วเราก็มาไล่เอาเลขสามตัวหลังใส่
เมียให้ผมนะ
จั่งซั้นมันบ่ได้เด้
ผมเลย
8
ต้องไปซื้อเอา
ถอนซะเลย
9 6
จั่งซั้นถ้าเราไปย่างหามันก็บ่มี
8 6 6
แต่สามตัวหลังยังบ่ได้เลยเราต้องสั่งเอาเห็นไหม
6 6 8
หก
อืม
668เป็นตามาบ่ คู่นี่เนาะ
ก็งาม
แล้วแต่เฮามักเออแล้วแต่เฮามักเออ
แม่นได้ลอตเตอรี่งามๆแม่นครับ
แล้วแต่เฮามักสุดใดนี่
เจ้าไปจับใส่เลยเห็นลอตเตอรี่นี่บายใส่รถ
เฮามักสุดใดเอาเลยอยู่ในนี่
มันสิรวยลงมาใส่ของเจ้าสามตัวพุ่นน่ะ667เจ้าซื้อบ่หั่น
มันก็สิ668นี่
คนบ่คิดเด้เนาะคนบ่คิดเด้ว่าเลขมันออกตัวใด
ซื้อแล้วซื้อแล้วตามต่ออีกคือเก่าละ66เอาจับไว้แล้ว
โอ้ยได้ซ้ำนั่น เบิดแล้วบ่มีแล้ว
หมดซ้ำนี่นั่นบ่
แม่น
เอา
หาอะไรก็บ่พอ
ค่ะ พอเอาเพิ่นก็หามาคักแล้วจับคู่มาให้คักแล้วค่ะสามตัวนี่แตกแท้ค่ะบ่รู้ว่าสิคู่ใด
ครับ หมดแล้วครับบัดนี้
จักสิคู่ใดเด้อ
เออบ่รู้ว่าสิคู่ใดนี่ต้องมาล่ะค่ะเลขท้าย
หมดแล้วครับ สูตรนี้ครับ
เลขท้ายสามตัวรางวัลใหญ่รางวัลน้อยก็สิเข้าเนาะค่ะเนาะจับไว้ค่ะลอตเตอรี่
แม่นจับไว้ลอตเตอรี่เฮา
จับลอตเตอรี่ไว้โลดถ้าพลาด
เกิด ไอ้ บ่อันนี้ก็แล่นเข้าลอตเตอรี่อันสามตัวท้ายลอตเตอรี่มาก่อนหมู่เฮาก็สบายใจแล้วนอนมารถบัดนี้เจ้า
แม่น แม่น เออ บาดนี้
เออ
เจ้าสิมาอีกรอบสองสองเด้งก็ได้แม่นบ่
ไว้สองเด้งก็ได้แม่นมันเคยเป็นซั่นตัว
แม่นบ่
จ้ะ
ออก
บนล่าง
เลขท้ายสามตัว
ไอ้ลอตเตอรี่ท้ายสามตัวให้
อ่า
โอ้
โชคมานแล้วห้องคนแล้ว
มัน บาดนี้มันมาอีก
บัดนี้มันไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งอีกจังเบอร์พี่น้อง <laughs> โชคสองสั้นเด้อเจ้า
เออเลขท้ายสามตัว
เออ
หาบเอาบัดนี่
อืม
เออ
เอาผมความหมายผมมันเป็นจังซั่นเด้เลขมันมาจัง่ซั่นเด้
แม นเออมันสิมาจั่งซี้ละจับ
แต่ว่าก็มีคนถืออยู่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จับไว้โลดรางวัลลอตเตอรี่เออ
ว้ายมีแล้วเนาะ
บางเที่ยเออเลขท้ายสองตัว กับเลขท้ายสามตัว
บางที
แม่นผู้ใดเนาะงวดหันมันเลขตัวเดียวกัน ไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งอีกอ้าวเลขตัวเดียวกันคือไปจังซั่นซั่นเด้อหัว